Homework ข้อ 18 นะคะ ข้อ 1 ก็คือให้สร้าง DC voltmeter ก็เริ่มกันที่เราจะทำการ include liquid crystal underscore i2c h ก็คือแบบเป็นชื่อของ LCD นะคะ แล้วก็กำหนด liquid crystal underscore i2c LCD 0x27 0x27 ตรงนี้ก็คือ address แล้วก็ 16 บิต 2 ตรงนี้ก็คือ 2 ชั้นของ LCD ค่ะ คือชั้นบนกับชั้นล่าง แล้วก็ทำการ float input underscore voltage เท่ากับ 0 float temp เท่ากับ 0.0 แล้วเราก็มา set up ตรงส่วน serial นะคะ เราจะใช้ serial begin เป็น 9,600 กำหนดไว้ที่ 9,600 เลยนะคะ แล้วก็ทำการ print บน LCD บรรทัดแรก เขียนว่า homework 18 voltmeter แล้ววิธีการวัดโวลต์มิเตอร์นะคะ เราจะให้ต่อกับที่ A0 ของบอร์ด Arduino ก็คือเราจะให้ A0 ส่งค่าให้ที่ analog read แล้วก็ส่งไปเท่ากับ analog value แล้วเราก็จะเอาค่าเนี้ยไปคูณกับ 5 แล้วก็หารด้วย 1024 แล้วค่าที่ได้ก็จะแสดงออกไปทาง LCD นะคะว่า voltage เท่ากับเท่าไหร่ แล้วมีข้อแม้ก็คือถ้าเกิดว่าไอ้ voltage เมื่อกี้มันมีค่าน้อยกว่า 0.1 มันจะมีค่าน้อยมากๆ เราก็จะไม่นับ มันก็จะออกค่าให้เป็น 0 เลยนะคะ